สวัสดีครับ แม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ทุกท่านครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้แอดจะนำเรื่องราวของน้าค่อมนะครับ มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ เป็นประวัติโดยย่อของน้าค่อมนะครับ ก็รู้กันอยู่นะครับก็ขอแสดงความนะครับ เสียใจด้วยนะครับ ที่การจากไปนะครับ เอาละครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับรบกวนเมตตานะครับกดติดตามนะครับ แล้วก็นะครับกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับที่สำคัญอย่าลืมนะครับกดรูปกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอดนะครับ ประวัติย่อของน้าค่อมนะครับ น้าค่อมนะครับเกิดวันที่ 5 นะครับ มกราคมนะครับ พ.ศ. นะครับ 2501 นะครับเกิดวันที่ 5 มกราคมนะครับ พ.ศ. 2501 นะครับ สิริอายุรวม 63 ปีนะครับ จากไปนะครับเมื่อวันที่ 30 เมษายนนะครับ 2564 นะครับ เวลานะครับ 07.30 น.นะครับ ประวัติโดยย่อของน้าค่อมนะครับน้าค่อมนะครับก็เข้าสู่วงการตลกนะครับ โดยที่นะครับน้าค่อม ต้องขออนุญาตนะครับน้าค่อมเป็นคนที่อ่านหนังสือไม่ออกแต่ว่าแก ใช้ความจำนะครับแม่นมากเลยนะครับในการแสดง ภาพยนตร์ต่างๆนะครับสร้าง เสียงหัวเราะนะครับให้ ท่านได้รับชมนะครับเป็น อย่างมากเลยนะครับ ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่คุณหนุ่มกรรชัยนะครับ ได้สัมภาษณ์น้าค่อมนะครับในรายการนะครับโหนกระแสนะครับ ครับ หนุ่มกรรชัยนะครับ สัมภาษณ์น้าค่อมในรายการโหนกระแสนะครับแล้วก็ให้ น้าค่อมนะครับเหมือน พูดให้กำลังใจนะครับน้าค่อมก็พูดออกมานะครับ คำที่หลายคนที่อยากให้น้าค่อม พูดออกมาก็คำนั้นนะครับคำที่เป็นเอกลักษณ์นะครับเรา พูดออกมาแล้วสร้างเสียงหัวเราะนะครับ เวลานะครับทางหน้าจอทีวีจะเป็น เวลาตรงกันเลยนะครับเลข13หลักนะครับ นี่นะครับ จะเป็น นี่นะครับจะเป็นช่วงนี้นะครับ ช่วงเวลา 13 นาฬิกานะครับ 13 นาที แล้วก็ 13 วินาทีนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูเป็น เป็นนะครับรถคันนี้นะครับที่ขนร่างนะครับน้าค่อมไปที่วัดนะครับ นี่ครับ นี่นะครับรถคันนี้นะครับ ก็จะมีนะครับป้ายทะเบียนนะครับ ป้ายทะเบียนรถคันนี้นะครับก็จะเป็นหมายเลข 4812 นะครับ แล้วก็เลขนะครับตรงหัวรถก็จะเป็น 001 นะครับ นะครับเดี๋ยวนะครับแอดจะนำรูปภาพนะครับพิธีการต่างๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีนะครับ ลูกสาวน้าค่อมนะครับคุณไนท์นะครับไปร่วม พิธีของคุณพ่อนะครับ เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดนะครับเป็นเรื่องราวเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ขอให้น้าค่อมนะครับไปสู่สวรรค์นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ10 นิ้วนะครับขอพนมมือประกบยื่นขึ้นสุดศอกนะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ